ตำแหน่งที่มาของไวรัสยังคงไม่แน่ชัด แต่ด้วยสัญญาณของเลขฐาน สี่ ที่มาจากระยะไกลถึง หกร้อย ปีแสง คงได้แต่สรุปว่ามันมาจากสายพันธุ์ Alien ไม่มีใครรู้ว่าเสียงเหล่านี้เดินทางผ่านอวกาศมานานแค่ไหน มันอาจมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเวลา แต่เพิ่งมาถึงโลก โดยรหัส สี่ โทน แสดงถึงลำดับนิวคลีโอไทด์ซึ่งแต่เดิมถูกมองเป็นไวรัส Lysogenic และถูกทดสอบกับสัตว์ต่างๆ ในห้องทดลอง แต่กลับเข้าควบคุมหนู มันเป็นไวรัสที่สืบพันธุ์โดยการผสานรวมวัสดุทางพันธุกรรม เข้ากับ DNA ของ host จากนั้นเมื่อเข้าควบคุม แต่ละคนจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของ Hive Mind ซึ่งความรู้ ความทรงจำ และทักษะของพวกเขาจะถูกถ่ายโอน แม้ว่าคนใดคนหนึ่งจะตายในระหว่างกระบวนการก็ตาม ข้อมูลทั้งหมดจะถูกเก็บไว้ นี่คือสิ่งที่สร้างความเป็นศูนย์รวม
ดูวิดีโอเกี่ยวกับหนังวิทยาศาสตร์ต่อได้ใน Channel Ciss ครับ